ສະບາຍດີພີ່น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับช่องบ่าวต้า Channel คือเก่า มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินผัดกะเพรากบมื้อนี้ เราเคี่ยวเครื่องก่อนเนาะ เคี่ยวเครื่องให้มันหอมๆก่อนเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอากบลง กบลงเคี่ยวเข้ากันเลยเนาะ เพื่อให้มันหอม หลังจากนั้นก็ใส่แป้งนัวลงไป ใส่ซอสหอยลงไปเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่ง ผู้ใดมักหวานก็ใส่หวานเนาะ ผู้ใดบ่มักใส่น้ำตาลก็บ่ใส่เนาะ ตัวนี้ขึ้นกับผู้มัก แล้วก็คนให้มันเข้ากันตื่ม แล้วก็ใส่น้ำดื่มลงไปจักจ่องสองจ่องเนาะ เพื่อให้มันมีน้ำแด่เนาะ รอท่าให้กบสุกก่อนเนาะพี่น้อง แล้วเราค่อยมาใส่ใบผักกะเพราตามหลัง กบสุกแล้วพี่น้อง กบสุกแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปเลย ใส่ใบกะเพราแล้วก็คนไปเลยนะ โอ้ กลิ่นนี่หอมเป็นตาแซ่บขนาดเลย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียว บางคนก็มักข้าวเจ้า บางคนก็มักข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับบ่าวต้า กินข้าวกับผัดกะเพรากบ ผัดกะเพรากบนา แซ่บๆหอมๆ เอาถอกลงเลย ถอกลงเลย จวดจวด มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ผัดกะเพรากบ